การเชื่อมต่อ Android Auto เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ของท่าน และเปิดบลูทูธบนจอ Android จากนั้นหาชื่อที่ท่านตั้งไว้ในโทรศัพท์แล้วกดเชื่อมต่อที่จอ Android กดจับคู่ที่โทรศัพท์ของท่าน จากนั้น Android Auto จะเชื่อมโดยอัตโนมัติ การเชื่อม Wi-Fi และ Bluetooth โดยไม่ใช้ Android Auto เปิดการแชร์ Hotspot ในโทรศัพท์ และเปิด Wi-Fi เพื่อเชื่อมอินเทอร์เน็ต หาชื่อโทรศัพท์ของท่านและใส่รหัสก็ใช้งานได้เลย จากนั้นค้นหา Android Auto ในโทรศัพท์ของท่าน หาข้อความเริ่มต้น Android Auto โดยเริ่มอัตโนมัติ เลือกเริ่มต้นตั้งค่าตามรถยนต์ จากนั้นไปที่แอป Android Auto ในจอ Android กดฟันเฟืองด้านล่างขวาและกดปิดการเชื่อมต่ออัตโนมัติ จากนั้นเชื่อมบลูทูธในจอ Android Android Auto จะไม่ปรากฏขึ้นมา หาก Wi-Fi หลุดบนจอ Android ให้ทำการเชื่อมใหม่ เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธและ Hotspot ได้แล้ว